วันนี้เราก็เก็บขึ้นเลย เราไม่ลง เราจะลงเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์ วันธรรมดามันเหนื่อยทำงานเราไม่ลงกัน
Small.
ตัวนี้ตัวน้อยไม่ใหญ่ ตัวน้อยๆนี่รู้สึกจะเป็นตัวเมีย female เหรอ อ๋อ
Two.
แมวตัวผู้ ปกติเวลาตัวน้อยจะเป็นตัวเมียตัวใหญ่จะเป็นตัวผู้นะ เอาไม่ตัวผู้แท้ Only male เอออ๋อ นี่ไงปลาที่ตกได้เมื่อวานปลาสีฟ้าฟ้าน้ำเงินนะ The blue fish น่ะเหรอที่ you told me นี่ไง ที่ไปเจออยู่นั่นไงอ๋อได้ตัวเมียตัวหนึ่งอยู่โอ้อันแรกได้แค่สี่มาแล้วอันที่สองพี่น้องจ๋าโอ้ยดูไม่ค่อยเยอะเลย อันที่สองกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยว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 หลายกว่าอันแรกเยอะพี่น้อง อันแรกสี่ตัวอันที่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัว โอ้ยเหยื่อมันยังเหลือเยอะมายามไว้เนาะพี่น้องมือนี้เพราะว่าตอนบ่ายฝนสิตกก็เลยพากันเฝ้ามายาม มันยังกินเหยื่อไม่หมดเลย9บวก4เป็น13แล้ว13ตัวแล้วโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กล้ามใหญ่ๆเลยตัวนี้ ตัวนี้กล้ามใหญ่ๆโชว์รับจุ๊บนี่พี่น้อง
One male.
ใหญ่ เอาตัวนี้ท่านฉาตัวนี้อีเก๋ดีกว่าป๊าป๊า Put back here because small cool yeah มันเป็นตัวที่คนหักกล้ามไปแล้วแล้วกล้ามใหม่เพิ่ง
Here.
ขึ้นมา
This one too?
I think two is yeah small ตัวเล็กเราไม่เอาไปนะคะ พี่น้องที่กล้ามมัน อันนี้โอเคมันมีกล้ามคนที่หักไปแล้วไงเขาก็หักแต่กล้ามไป แล้วทีนี้มันเพิ่งเกิดใหม่เล็กๆ เราก็เลยจะไม่เอา
This one?
อ๋อ give them ซะเอาไปปล่อยไปสามตัวแล้วพี่น้องเราไม่เอาแต่ร้อยคนมาหักกล้ามไปแล้วเราก็ <laughs> ปล่อยไปให้เขาโตก่อน
Five.
ปล่อยไปสามตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็น10ตัวเหรอหนึ่งในนี้เป็น10ตัวมั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10เรามี10ตัวเพราะเราไปปล่อยหนึ่งนี่นกมันจะรอกินปลาที่เราเหลือจากเหยื่อ เราจะทิ้งมันลงไปในทะเลรึบนี่นี่นกบินมากินแล้วนี่นกบินมากินอาหารไหนๆไปดูสิพี่น้องนกบินมากินปลานกนางนวล เกือบพามือมาเป็นผัวสิหัวสักลงทะเลตกใจเบิดก็เลยบ่ได้กดเมื่อกี้เนี่ย โอ้ รอบนี้ได้หลายโตอยู่เว้ย อันนี้อันที่สามเด้อพี่น้องเทใส่หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 อันที่สามได้ 10 ตัว แล้วก็สองอันก่อนนี้ที่ว่าเอาทิ้งไปด้วย แล้วก็ที่เหลือไว้นั้น 10 ตัวก็จะเป็น 20 ตัวแล้วตอนนี้ เหลืออีกรอบสองอันจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เอาขึ้นมาสามอันได้ 20 ตัวแล้ว ได้ 23 ตัวนั่นแหละ แต่เราทิ้งลงไปสามตัวเพราะไม่มีกล้าม 20 ตัวแล้ว กับอยู่ในกล่องนั้นอีก 10 ตัว ในกล่องนั้นอีก 10 ตัว ขึ้นมาแล้วอันที่สี่ โอ้ อันที่สี่ก็หลายตัวเติบอยู่พี่น้อง โอ้โอ้ยโอ้ย คลื่นทะเลมา อันที่สี่นี่กี่ตัวไม่รู้ เดี๋ยวไปดูสิพี่น้อง ลงไปพาลงไปดู อันนี้อันที่สี่แล้ว เรามีห้ารอบ เดี๋ยวดูหน้าเรือด้วย หนึ่งตัวผ่านไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 ตัว 11 ตัว อันที่สี่ อันที่สี่ได้ 11 ตัว นี่เราได้ 31 ตัวแล้ว รอบสี่อัน เหลือรอบอีกหนึ่งอันนะพี่น้อง อันสุดท้ายจะได้ 10 ตัวไหมพี่น้อง ลุ้นกันจ้ะ อันสุดท้ายอันที่ห้ากำลังดึงขึ้นมาจ้ะพี่น้อง ดูกันซิรอบห้าอันวันนี้เราจะได้กี่ตัว มียาไหม โอ้ หลายตัวอยู่พี่น้อง สงสัยวันนี้เราจะได้ประมาณ 40 ฮะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะพามาตกล็อบสเตอร์ แล้วไม่ใช่เดือนหน้าหรอก อาทิตย์หน้านี่แหละพี่น้อง ดักล็อบสเตอร์กัน เพราะว่าวันที่ 1 ตุลานี้เขาเปิดให้เริ่มดักล็อบสเตอร์ได้แล้ว กี่ตัวเนี่ยที่รัก How much แม่งแงเนี่ย Mama kan ikke gå se เลยเนี่ย พี่คันป๊าป๊าบอกมาม่า มาม่า kan ikke gå <laughs> ดูกันซิกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 ไหนอ่ะ
13.
เดี๋ยว again ดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 13 30 44 ตัว
Seven, it is.
44 เราได้ 44 and we threw it there. 44 45 46 47 วันนี้ทั้งหมดเราได้ปูไป 47 ตัวพี่น้อง แต่ว่าเราทิ้งไปสามตัว เพราะว่ามันไม่มีกล้าม เราเอากลับไปบ้าน 44 ตัว วันนี้ปู oh my goodness เยอะมาก ขี้เกียจทำเด้ เบิ่งอีกะปูมันกินขากัน หนีบเอาขากัน วันนี้เราได้ปูมา 47 ตัวพี่น้อง แต่เราปล่อยไปสามตัวเพราะคนหักกล้ามไปแล้ว เราก็เลยเหลือแค่ 44 ตัว